วันนี้เริ่มต้นกันที่จังหวัดเชียงรายครับ องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานโครงการหลวงไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงในพื้นที่จังหวัดเชียงราย พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเดินทางไปยังศูนย์พัฒนาโครงการหลวงผาตั้งตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายโดยมีนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับโดยองคมนตรีได้เชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการสืบสานพระราชปณิธานงานโครงการหลวงไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในศูนย์พัฒนาโครงการหลวงผาตั้งและสมาชิกเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน เก้าสิบสอง คนเพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ราษฎรบนพื้นที่สูง
จากนั้นพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีพร้อมคณะเดินทางไปยังศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยแล้ง ตำบลท่าข้าม อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย เชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโครงการสืบสานพระราชปณิธานงานโครงการหลวง ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ในศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยแล้ง และสมาชิกเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบ เก้าสิบเอ็ด คน เพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่สนองพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ราษฎรบนพื้นที่สูงค่ะ